ค่ะผลกระทบจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันนะคะก็ได้ทำให้เกิดวิกฤตการจราจรติดขัดอย่างหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะนอกจากจะเป็นเพราะว่าการระบายน้ำแล้วก็อุโมงค์ยักษ์ยังใช้การไม่ได้เต็มที่แล้วนะคะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเกิดจากกทมเองก็มีจำนวนรถยนต์มากเกินกว่าพื้นที่ถนนที่จะรองรับได้ค่ะซึ่งถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนอีกหนึ่งข้อค่ะที่รัฐบาลและกทมจะต้องรีบเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนเราจะไปติดตามประเด็นนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียว เรื่อง Amazing Thailand อย่าห่วงน้ำเหนือน้ำท่า น้ำป่าน้ำทุ่ง จะทะลักท่วมกรุงเทพบรรลัยวายป่วง ซ้ำรอยปีที่ผ่านมา ถ้าจะห่วงก็ห่วงน้ำฝนเถอะ น้ำฝนนี่แหละตัวอันตรายที่จะทำให้น้ำท่วมกรุงเทพได้ทุกเวลา แม่ลูกจันทร์ชี้ว่าทุกครั้งที่เกิดฝนตกหนักเกินครึ่งชั่วโมง กรุงเทพจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน การจราจรเป็นอัมพาตระเบิดเถิดเทิง อุโมงค์ยักษ์ของกทมก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะท่อตัน ท่อตันทำให้น้ำไหลเข้าอุโมงค์ยักษ์ไม่สะดวกโยธิน แต่ถึงท่อไม่ตันปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักผิดปกติ ก็ยากจะระบายลงท่อได้อย่างรวดเร็วเพราะระบบระบายน้ำของกทมรองรับน้ำฝนได้เพียง หกสิบ มิลลิเมตรต่อวินาที เอวังก็มีประการฉะนี้แล แม่ลูกจันทร์ชี้ว่าเหตุที่ระบบระบายน้ำกทมไม่รูดปืดรูดปืดอย่างที่ฉายหนังโฆษณา เพราะอุโมงค์ยักษ์ที่สร้างไว้ใหญ่โตมโหฬาร มันไม่สอดคล้องกับขนาดท่อระบายน้ำกทมที่เล็กเกินไปแถมลักษณะฝนตกในปัจจุบันกับฝนตกเมื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปีก่อนก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แม่ลูกจันทร์กราบเรียนว่าสมัยก่อนฝนตกสุภาพเรียบร้อย ตกสุขุมนุ่มนวล ตกมีจังหวะจะโคน หนักบ้าง เบาบ้าง ตามสมควรแก่กรณี สมัยก่อนนั่งดูฝนตกพรำๆแล้วมีความสุขใจ แต่ฝนตกยุคใหม่ตกกระโชกโฮกฮาก ตกโครมคราม ตกบ้าดีเดือดตกเอาเป็นเอาตาย ไม่มีตกพรำพรำ ไม่มีตกยิ้มยิ้ม ให้ยาชิมเก็บเห็ดเหมือนเดิม แม่ลูกจันทร์มองว่าลักษณะฝนตกที่เปลี่ยนไปเป็นปัจจัยเสริมให้เกิดน้ำท่วมรุนแรง รวดเร็วทุกพื้นที่ทุกฤดูกาล เป็นโจทย์ข้อใหม่ที่รัฐบาลและกทมต้องเอาไปพิจารณา แต่ผลกระทบจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันทำให้เกิดวิกฤตจราจรติดล็อกวงแหวนทั้งเมือง ประเด็นนี้เป็นปัญหาเก่านับวันจะแก้ยากขึ้นทุกที สาเหตุมีประการเดียวคือ กรุงเทพสะดือประเทศไทยมีจำนวนรถยนต์มากมายมโหฬารมากมายมหาศาล Amazing Thailand เพราะทุกเดือนจะมีรถใหม่ป้ายแดงออกมาแย่งพื้นที่ถนนในกทมประมาณ แปดหมื่น คัน หรือมีรถใหม่ๆเข้ามาแย่งพื้นที่ถนนในกรุงเทพปีละ เก้าแสน คัน โดยเฉพาะปีนี้ผลจากนโยบายรถยนต์คันแรกของรัฐบาลจะทำให้มีรถใหม่ป้ายแดงเพิ่มมากขึ้นถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน คัน ในขณะที่พื้นที่ถนนในกทมรองรับรถยนต์ได้ไม่เกิน หนึ่งล้านหกแสน คัน เท่ากับปริมาณรถยนต์ในกรุงเทพมากเกินพื้นที่ถนนไปแล้วกว่า สี่ เท่าตัว ล่าสุดจำนวนรถยนต์ที่จดทะเบียนในเขตกทมบานทะโร่ไปถึง เจ็ด ล้านคัน ไม่บ้าก็ต้องบ้า รถยนต์ เจ็ด ล้านคัน มากกว่าประชากรกรุงเทพ หกล้านสี่แสนคน และยังเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกปี อีกไม่ต่ำกว่าปีละ เก้าแสน คัน ไม่บ้าก็ต้องบ้า เพราะนี่เป็นสถิติอย่างเป็นทางการจากกรมการขนส่งทางบกโดยตรง ถามว่าวิกฤตจำนวนรถยนต์มากกว่าพื้นที่ถนนถึง สี่ เท่า จะแก้ไขอย่างไร แม่ลูกจันทร์กราบเรียนว่ามีวิธีแก้ไข สาม ประการ หนึ่ง ย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพกลับไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ สอง เร่งสร้างระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนด่วนจี เพื่อให้คนขับรถส่วนตัวเปลี่ยนไปใช้บริการขนส่งมวลชน สาม ไม่ต้องทำอะไรเลย รออีก สิบ ปี รถยนต์ในกรุงเทพจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด ล้านคัน ถึงวันนั้นใครจะไปไหนต้องเดินไป ลูกเดียว